นอกจากความซับซ้อนในการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 200 คนแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมายังคงมีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ทำให้บทบาทของสภาสูงในประเทศไทยถูกตั้งคำถามอย่างมากค่ะ ว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากสภาสูงแห่งนี้นะคะ คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ลองมามองมิติประชาธิปไตยผ่านสภาสูงกันค่ะ อาจารย์คะเราได้เห็นเหตุการณ์ใหญ่ๆค่ะ กับการทำงานของสภาสูงขออนุญาตย้อนกลับไปหน่อย เราเคยได้เห็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งแต่ไปไม่ถึงเก้าอี้นายกนะคะ เราได้เห็นการเลือกสวแบบที่ประชาชนไม่ได้เลือก มีคำถามง่ายๆเลยค่ะ ประชาธิปไตยแบบใดค่ะอาจารย์
นี่แหละครับคือบทเรียนประชาธิปไตยของประเทศไทยซึ่งอาจจะต้องเรียนรู้จากที่อื่นแล้วก็มีประเทศหนึ่งซึ่งน่าเรียนรู้เพิ่งครบรอบวันชาติไปหยกๆเมื่อวันที่1สิงหาคมคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเราอาจจะรู้จักสวิตเซอร์แลนด์ในดินแดนท่องเที่ยวแต่จริงๆสวิตเซอร์แลนด์มีอะไรอีกหลายอย่างให้เรียนรู้ครับ
ค่ะ ของดีสวิตเซอร์แลนด์ที่อาจารย์อยากจะให้เราเรียนรู้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ของดีสวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ใช่เพียงช็อกโกแลตไม่ใช่เพียงนาฬิกานะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ทำได้ดีตลอดจนพวกยานะครับแล้วก็อาหารต่างๆแต่สวิตเซอร์แลนด์ยังเป็นต้นแบบประชาธิปไตยที่ดีด้วยโดยสวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นประชาธิปไตยเต็มใบครับในขณะที่ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยบกพร่องเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยบกพร่องอย่างไทยควรจะดูว่าสวิตเซอร์แลนด์ทำอย่างไรให้เกิดประชาธิปไตยเต็มใบได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาออกแบบกลไกยังไงคะอาจารย์ที่ทำให้ประชาธิปไตยของเขาเต็มใบได้ค่ะ
มี3อย่างครับอย่างแรกที่สุดเลยนะครับคือสวิตเซอร์แลนด์เป็นประชาธิปไตยที่มีการกระจายอำนาจนะครับโดยกระจายอำนาจไปยังเขตที่เรียกว่าแคนตันนะครับซึ่งมีถึง26แห่งนะครับในประเทศครับสาเหตุที่สวิตเซอร์แลนด์กระจายอำนาจไปมันมีประวัติศาสตร์เพราะก่อนเกิดประเทศมันเกิดเขตพวกนั้นมารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับศัตรูภายนอกแล้วภายหลังจึงเกิดเป็นประเทศครับสวิตเซอร์แลนด์จึงมีการกระจายอำนาจไปยังเขตโดยที่แต่ละเขตนะครับมีอำนาจบริหารคือมีรัฐบาลของตัวเองมีกฎหมายของตัวเองออกได้มีตำรวจมีศาลของตัวเองครับนี่คือตัวอย่างของการกระจายอำนาจแม้สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กเล็กขนาดไหนครับถ้าดูพื้นที่สวิตเซอร์แลนด์ทั้งประเทศนี่นะครับแค่2เท่าของโคราชและมีประชากรเพียง3เท่าของโคราชครับแต่กระจายอำนาจไปได้ถึง26เขตครับส่วนประเทศไทยพอจะกระจายอำนาจก็จะบอกว่าอย่ากระจายมากเกินไปเพราะท้องถิ่นของไทยมันมีขนาดเล็กครับและประเทศไทยใหญ่กว่าสวิตตั้งเยอะทำไมกระจายอำนาจไม่ได้ผมมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆครับนี่คือเรื่องที่1ครับ
อืม อืม ค่ะ อาจารย์พอเราพูดถึงเรื่องของการเป็นตัวแทนประชาชนเถียงกันคอเป็นเอ็นเลยค่ะบอกว่าไม่ว่าสภาบนสภาล่างของไทยเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชนทั้งหมดเลยแต่ทำไมถึงยังคงมีข้อถกเถียงว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นคะ
เรื่องที่2นะครับที่เราเรียนรู้จากสวิสในเรื่องประชาธิปไตยได้ก็คือประชาธิปไตยนอกจากกระจายไปยังท้องถิ่นแล้วกระจายไปหาตัวแทนประชาชนคือรัฐสภาได้ด้วยโดยกรณีสวิตเซอร์แลนด์นะครับสภาล่างเป็นตัวแทนประชาชนส่วนสภาบนเป็นตัวแทนเขตหรือว่าแคนตันที่พูดกันมา กรณีของประเทศไทยครับพอกระจายอำนาจน้อยก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาตัวแทนของสภาบนมาจากไหน แทบทุกประเทศนะครับที่มี2สภาคือสภาสูงกับสภาล่างวุฒิสภานั้นมักจะเป็นประเทศที่มีการกระจายอำนาจแล้วใช้สภาสูงเป็นตัวแทนของมลรัฐหรือตัวแทนของเขตไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีตลอดจนไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ที่เราคุยกันครับ
ค่ะ
ส่วนประเทศไทยนะครับมันเกิดปัญหาเพราะว่าพอเราไม่กระจายอำนาจเราได้สสและ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเอาสวมาจากไหน <laughs> ก็เลยคิดสูตรพิสดารกันขึ้นมาเราหวังจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นปรากฏว่ายิ่งสร้างปัญหาให้เลวร้ายลงไปอีกนะครับเกิดคำถามว่าคนที่มาเป็นสวทุกวันนี้มีความชอบธรรมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนมากน้อยแค่ไหนประเด็นนี้คงเป็นประเด็นที่ไทยควรเรียนรู้จากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ค่ะ มีหลายๆงานเลยค่ะที่สวบอกว่าเขาต้องทำแล้วมันเป็นงานยากค่ะอาจารย์อย่างเช่นการกลั่นกรองกฎหมายจริงๆแล้วกฎหมายนี่มันเป็นเรื่องของสภาสูงเท่านั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วนะครับอำนาจในการออกกฎหมายนะครับสุดท้ายต้องกลับไปหาประชาชน และสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีบทเรียนที่3ก็คือมีการเอาอำนาจกลับไปให้ประชาชนจริงๆไม่ต้องผ่านตัวแทนคือเป็นประชาธิปไตยโดยตรงครับโดยสวิตเซอร์แลนด์มีประชาธิปไตยโดยตรง2แบบอย่างแรกก็คือการทำประชามตินะครับซึ่งก็มีการทำบ่อยครั้งเอาเฉพาะระดับชาติเนี่ยปีหนึ่งเฉลี่ยประมาณ4ครั้งนะครับโดยก็คนก็ไปออกเสียงกันในระดับท้องถิ่นยังมีประชามติยังมีการเสนอกฎหมายอีกมากมายนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสามารถเข้า
อืม
100,000 ชื่อนะครับเสนอแก้รัฐธรรมนูญได้และ 50,000 ชื่อต่อให้รัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนออกกฎหมายมาแต่ถ้าประชาชนคิดว่ากฎหมายไม่เข้าท่าเข้า 50,000 ชื่อเสนอล้มกฎหมายที่สภาเสนอก็ทำได้ครับ
อืม
ในกรณีประเทศไทยครับจริงๆเราก็มีการทำประชามตินานๆครั้งนะครับแต่ที่พยายามทำกันประชาชนเข้าชื่อเสนอกฎหมายในช่วงของ2รัฐสภา2ยุคที่ผ่านมามีการเสนอกฎหมายเข้าไป110ฉบับผ่านออกมาเป็นกฎหมายได้จริงๆ2ฉบับครับคือน้อยกว่า 2% การเสนอกฎหมายโดยประชาชนคนไทยทำได้ยากเกินเหตุมีต้นทุนมากมายมหาศาลการล่ารายชื่อการต้องกรอกแบบฟอร์มสำเนาประชาชนอะไรต่างๆยุ่งยากมากครับสวิตเซอร์แลนด์ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติการลงคะแนนไม่ว่าจะเป็นประชามติก็ดีเสนอกฎหมายก็ดีจะทำได้หลายแบบครับไปที่หน่วยเลือกตั้งหรือผ่านไปรษณีย์หรือแม้กระทั่งลงคะแนนเสียงระบบออนไลน์ทำให้เทคโนโลยีถูกใช้เพื่อสร้างเสริมประชาธิปไตยครับ
ค่ะ หรือเป็นเพราะเขามีประชาธิปไตยมา150ปีค่ะเขาเลยทำได้ง่ายถ้าเราจะถอดสูตรสำเร็จจากสวิตเซอร์แลนด์มาสู่ไทยแลนด์เนี่ยต้องทำยังไงคะ
อย่างแรกเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์มีบทเรียน3อย่างนะครับที่เป็นประโยชน์ 1 อำนาจต้องไปท้องถิ่น 2 อำนาจไปหาตัวแทนประชาชนจริงๆ 3 ก็คืออำนาจไปหาประชาชนโดยตรงครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยอยากเรียนรู้จากสวิสไม่เดินผิดทิศทางประชาธิปไตยนะครับ3อย่างที่ควรทำ 1 อำนาจต้องกระจาย 2 ต้องสลายวุฒิสภา คือถ้าไม่กระจายอำนาจไม่รู้จะไปเอาวุฒิสภาจากที่ไหนที่มีความชอบธรรมและก็ 3 เพิ่มประชาธิปไตยโดยตรงให้ประชาชนเสนอกฎหมายได้ง่ายขึ้นและมีกติกาที่ว่ารัฐบาลต้องยอมรับกฎหมายที่ประชาชนเสนอไม่ใช่รัฐบาลจะมาคอยกลั่นกรองแล้วก็โยนทิ้งโยนทิ้งอย่างที่เป็นอยู่ครับ
คงจะตอบคำถามคุณผู้ชมได้ส่วนหนึ่งนะคะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นต้นแบบให้กับหลายๆประเทศทั่วโลกอย่างไรและเป็นประโยชน์กับไทยยังไงวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ